เสร็จแล้ว สวัสดีครับ FC พบกันอีกเช่นเคยครับเช้านี้ มาดูลุงนันทำเมนูอาหาร ให้บรรดา FC ได้รับชม วันนี้ก็แกงกบนา วันนี้ก็พริกแกงลงไปผัดไปคั่วก่อนให้นัวๆ ผัดไปคั่วให้นัวก่อน วันนี้พริกแกงก็ได้ที่แล้วก็นำกบลงไปผัดเลยครับ ผัดกบ ผัดเผ็ดกบนา นี่นำกบมาผัดกับพริกแกงเนาะ FC นี่เนื้อกบเข้ากับพริกแกง ใส่ผงอร่อย ผงนัวผงอร่อยใส่ไปครับ ใส่มากใส่มาก ใส่น้อยใส่น้อย เนี่ย ปรุงเข้าไป อยากแซ่บ ใส่ไป ใส่ไป ผัดให้แห้งครับ แกงแบบของป่าๆ ของที่หากินยาก กบนา ผัดให้แห้งเลยครับ คั่วให้แห้ง ผัดให้แห้ง ก่อนที่จะมาใส่พวกใบ ใส่พริก ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ ก็คน เคาะกระทะให้แรงๆ ถึงจะแซ่บ ปิดท้ายด้วยใบกะเพราใบยี่หร่าใส่ไปเยอะๆสมุนไพร ใส่เยอะๆของป่า ใส่เยอะๆเป็นก็แซ่บ ใส่ไปเลย โขกรากใส่ไปเลยหอม ระบายไล่ลม ใส่ไปเยอะๆ กะเพราควายกะเพราบ้านกะเพราควายใส่ไป ผัดเผ็ดกบนา เสร็จแล้วไปตักรับทานกับลุงนันได้เลยนะครับ ผัดเผ็ดกบนา เรียบร้อยไปทานกับลุงนันเลยครับ แซ่บๆร้อนๆฟันร้อนๆเลย สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับ นี่ ผัด กบนาเนาะ FC นี่ก็ ผักกาดเข้ม
ผัดผักกาดเค็ม
ผักกาดเค็ม แซ่บๆอร่อยอร่อย ก่อนชมคลิปนี้ก็ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไลค์
กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC อ่ะเจ้าอะไรครับแตง
แตงแตงแตง
แตง แม่บ้านผมไม่อยากออก หน้าจอเนาะ มาทานกันเลย
คนสวยเขาสวย
เขาสวยเขาบอกไม่อยากออกหน้าจอ
<laughs>
ไม่อยากออกจอ กลัวจะดังใช่ไหม
กดจะดังเพราะว่า
กลัวจะดังตรงนั้น ไม่กลัวดังเลยครับกลัวจะโด่ง เนาะ
พ่อมานี่พ่อจะปอก
ก็มาทานกันเลยอ่ะมาแตง
พ่อปอกอะ
ขอแตงหน่อยครับขอแตงหน่อยครับขอแตงหน่อยครับ ขอแตงหน่อยพอแล้ว ฟันไม่ค่อยดี เคี้ยวไม่ค่อยขาดแตง มาทานกันเลย
ผัดกะเพรามันก็ต้องกินคู่กับแตงอ่อนแตงอ่อน
แตง ผัดกะเพรา ผัดเผ็ดกบนา
ผัดเผ็ดกบอ่ะมันก็ต้องกินกับแตง
แตง
กินแบบร้านอาหารนะ
กินแบบร้านอาหาร
ร้านอาหารยังแตงแก่ว่ะ คนแก่มันกินแตงอ่อน
ใช่
คนแก่ไปกินแตงแก่มันก็หมดท่า
แซ่บอร่อย งามสี กบผัดเผ็ด สุดยอดจริงๆ
อ๋อ
อะไรอ่ะ กลับไปเลย เผือกอะไรมาให้
พริกกะปิ
พริกกะปิ นี่ใส่สมุนไพรเยอะ
เป็นยาป่ะ
เป็นยาสมุนไพร ใบกะเพราไล่ลมแก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง อร่อย เผ็ดสุดยอด แกงของป่าป่าต้องกินเผ็ดเผ็ด เค็มกินมาก โรคไตทำหา แกงกบนาตาฟาง แซ่บอีหลีแซ่บมากๆเผ็ดอร่อย งานได้กินแกงกบ ปีได้กินหน มันก็ได้กินทั้งปีซื้อแล้วจะกินน่ะมันไม่อยาก แล้วก็ปีอยากจะกินทั้งหนนึง กินทุกวันทุกวันมันก็เบื่อ
ยาก เคลียร์แล้วเนี่ย อ๋อ
เขี่ยแล้ว
เคลียร์แล้วยายแป้วอะ
เขี่ยกลับเล่นแล้ว
เคลียร์กลับแล้ว
เขี่ยกลับเล่น
กินตื้อแบบกินอะไรไปหม้อเนี่ย กินอะไรไป3 ช้อนช้อนไอ้นั่นนะไอ้ช้อนไอ้โม่อะ เป็นร้อนอ่ะ เอออ๋อ น่องไก่ไปสองน่องอย่างเงี้ยอะไรนะ อันนี้ก็ ค่ะ
อร่อยทุกอย่าง แซ่บเยอะ เหลือหน่อยเหลือกินตอนเย็น
ช้อนกินหมดค่ะ
เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องประสาร เผือกงามเลยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ